สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ท เศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ ขณะนี้ทีมงานได้เตรียมตัวย้ายเข้าบ้านกันค่ะ หยุดวันสงกรานต์เนาะค่ะ โอ้ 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 งานที่นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ แต่ยังเสร็จไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันทำไม่ได้ค่ะ ติดลม โอ้ย พากันติดลมเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ เปิดไฟ เปิดไฟแล้วสวยนะ ไปเปิดไฟแล้วสวย เปิดไฟหน่อยเร็ว ตอนนี้ก็บ่าย 3 ครึ่งนะคะ ย้ายเข้าบ้านกันค่ะ แล้วพรุ่งนี้มีงานเกี่ยวนะคะ ทุกคน มีงานเกี่ยวข้าว 30 ไร่นะคะ รอชมได้เลยค่ะ อะไร อึ่งอ่างนะคะพี่น้อง อึ่งอ่าง <laughs> ได้กลิ่นฝน
อีกอันหนึ่งแหม อีกแกบหนึ่งอันแหม อีกแกบหนึ่ง
มื้อนี้พากันติดลมอยู่เบิดมื้อค่ะ ก็เลยขอคุณยายเจ้าของที่ว่าคุณยายไปรอบหน้าได้บ่ค่ะ เพราะว่ามันทำไม่ได้เลย คุณยายว่าโอเค งั้นรอบหน้าค่อยมาทำต่อ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขกับวันสงกรานต์นะคะ <laughs> นี่บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ปีใหม่ บ๊ายบายค่ะ ร่ำรวยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เฮงๆ รวยๆ จ้า บ๊ายบาย มีความสุขกับวันสงกรานต์นะคะทุกคน จะได้หยุดวันสงกรานต์ยาวๆ ไปเลย เป็นหาบูดแท้เนาะ แม่ใหญ่เอ้ย บ๊ายบายค่ะ มีความสุขมากๆ นะคะ <laughs> เออ เอาไม่จุ๊บผู้บ่าวก่อนเหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงก็ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขมากๆ กับวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ